สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการประชุมนะครับของสมาคมฟุตบอลประเทศไทย โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ ท่านนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยคนปัจจุบัน ก็ได้มีวาระการประชุมที่น่าสนใจมากๆครับคือมันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยที่ ผมขอย้อนนิดนึงนะครับว่าที่ผมเคยกล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในวงการฟุตบอลไทยในสมาคมหรือบรรยากาศต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับความสำเร็จ นะครับในเป้าหมายต่างๆของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยโดยเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่ และทีมชาติชุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลนะครับฟุตบอลหญิง หรือว่าฟุตบอลเยาวชนต่างๆเนี่ยจะสามารถก้าวเดินไปรวมทั้งความสำเร็จของไทยลีกซึ่งเป็นลีกหลัก นะครับของประเทศไทยเราด้วย ดังนั้นนะครับวาระการประชุมเมื่อวานนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ที่ทาง คณะกรรมการองค์ประชุมนะครับได้ลงมติความเห็นให้ มาดามแป้งนะครับนวลพรรณล่ำซำขึ้นมานั่งประธานไทยลีกอีกตำแหน่งหนึ่งควบกันเลยครับกับประธานสมาคมฟุตบอลประเทศไทย เพราะว่าปัญหาต่างๆในไทยลีกตอนนี้เนี่ยนะครับผมไม่ขอกล่าวในรายละเอียดแล้วกันครับในหลายๆเรื่องนะฮะหลายเรื่องมากครับที่มันมีผลเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน กับศักยภาพและคุณภาพของฟุตบอลไทย หรือช้างศึกของเราเนี่ยอย่างโดยตรงเลยนะครับไม่ได้อ้อมค้อมเลย ผลผลิตจากไทยลีกเนี่ยก็คือคุณประโยชน์สำหรับทีมชาติไทยและทีมชาติไทยเองเนี่ย นะครับก็สามารถบรรลุจุดประสงค์ในการขึ้นสู่อันดับ ต้นๆของเอเชียหรืออันดับโลกได้ก็ได้รับแรงหนุนจากไทยลีกนี่แหละครับแล้วก็บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในไทยลีกเนี่ยท่านประธานสโมสรในหลายสโมสร ก็ได้มีความรักในฟุตบอลนะครับได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงทรัพย์ในการสร้างสโมสรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะ ส่งเสริมนะครับพัฒนาฟุตบอลไทยไปด้วยกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในไทยลีกเนี่ยย่อมส่งผลกระทบเข้ามาหาทีมชาติไทยหรือสมาคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องคุณภาพนักเตะเรื่องกรรมการ เรื่องแฟนบอลโอ้โหสารพัดครับมันเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนนี่เป็นสิ่งที่ดีครับที่องค์กรสององค์กรเนี่ยที่จริงแล้วที่ต่างประเทศเขาแยกขาดออกจากกันนะครับเพราะว่าระบบเขามีความแข็งแรง เขาไม่มีหนี้อาจจะไม่มีหนี้สินมากมายเหมือนเราที่สั่งสมกันมาในหลายรุ่นนะครับของสมาคมเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ การด้อยคุณภาพของวิธีคิดของบุคคลในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมการเรื่องของนักเตะเรื่องของทัศนคติต่างๆขององค์กรฟุตบอลเขามันทำให้บริษัทไทยบริษัทลีกต่างๆ ที่เป็นลีกใหญ่ๆนะฮะอย่างพรีเมียร์ลีก ลีกเอิงหรือว่ากันโชเซเรียเนี่ยเขาอยู่คนละส่วนกับทาง สมาคมฟุตบอลของประเทศนั้นๆแต่ของเราเนี่ยมันซับซ้อนหลายหน่วยงานครับก็ยังมีกกท.อีกการกีฬาประเทศไทยนะครับสังกัดกระทรวงสังกัดนายกเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ยังมีสมาคมฟุตบอลประเทศไทยซึ่งเป็นอิสระ แล้วก็ยังมีบริษัทไทยลีกอีก นะครับดังนั้นน่ะ การบูรณาการร่วมกันแล้วก็การร่วมมือของ องค์คาพยพผมถือว่าเป็นองค์คาพยพเลยนะครับที่สำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะฮะทั้ง3ส่วน จะเป็นเอกชนจะเป็นองค์กรอิสระเอกชนก็ไทยลีกนี่แหละครับองค์กรอิสระก็คือสมาคมฟุตบอลประเทศไทยแล้วก็ หน่วยงานของทางรัฐบาลนะครับก็คือกกท.เนี่ย นะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยอย่างซีเกมก็ผูกพันกับกกท.นะครับ รัฐมนตรีท่านก็ต้องการ paper ได้ต้องการตัวเลขเหมือนกัน นะครับทางสมาคมก็ไม่รู้ จะดูยังไงล่ะครับดูทั้งเอกชนต้องมีผลงานที่จะสนับสนุนทางรัฐบาลด้วย คือมันเป็นเรื่องที่ยุ่งพอสมควรนะผมพูดตรงๆนะ แต่ผมบอกเลยครับถ้าบอลไทยไปบอลโลกนี่จบทุกปัญหาครับปัญหาพวกนี้จะกลายเป็นปัญหาเด็กๆไปเลย นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการรัฐบาลก็จะลงมาช่วยอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วครับเพราะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยแหละนะฮะในอนาคตส่วนไทยลีกเนี่ยก็ จะขจัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความเจริญรุ่งเรืองของฟุตบอลไทยซึ่งนานาชาติยอมรับการแลกเปลี่ยนตัวนักเตะก็จะดีขึ้นนะครับราคาตัวผู้เล่นก็จะสูงขึ้นลีกเราก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นมันจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผลงานในไทยลีกเราดีขึ้นพอผลงานในไทยลีกเราดีขึ้นเนี่ยอันดับต่างๆมันก็ดีขึ้นครับรายได้ที่เข้ามาอุดหนุนลีกในสโมสรต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับรวมทั้งสปอนเซอร์ครับ เห็นไหมครับว่าคุณูปการการไปฟุตบอลโลกมันขนาดไหนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพสูงสุดขององค์การฟุตบอลโดยรวมของประเทศนั้นๆครับ ดังนั้นเนี่ยการประชุมเมื่อวานเนี่ยที่มีการ จัดการ รวบนะครับประธานไทยลีกเนี่ย เข้ามาในตำแหน่งเดียวกันกับนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย คือมาดามแป้งเนี่ยเป็นผู้นั่งสองเก้าอี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นวาระที่สมควร ในระยะเวลาที่เรากำลังแก้ปัญหานะครับช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาปกตินะศักราชฟุตบอลไทยยุคใหม่เนี่ย ตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมมาเนี่ยจนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่มาดามแป้งขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ย มันเป็นวาระที่เราเข้ามาแก้ไขนะครับ สมาคมฟุตบอลโดยชุดมาดามแป้งอุปนายกและสภากรรมการชุดนี้เนี่ย เสียสละถึงขั้นไม่รับเงินเดือนควักกระเป๋าตัวเองออกมาอีกนะครับมาใช้หนี้ใช้สินมาบริหารจัดการ และทำงานอย่างหนักนะครับการไม่รับเงินเดือนการไม่รับผลประโยชน์เนี่ย คือสิ่งที่แสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจคือความรักต่อฟุตบอลไทยตั้งใจเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้เจริญรุ่งเรือง โดยการเสียสละทรัพย์สินส่วนตัวอีกหลายล้านบาทนะครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับพลังของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่มาร่วมประสานมือกันในยุคนี้ เพื่อจะนำพาฟุตบอลไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดเลยนะครับเด็ดดอกหญ้าสะเทือนถึงดวงดาวนะครับผมบอกไว้ก่อน เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันกับเราเป็นกองเชียร์เนี่ยผมพูดถึงครอบครัวฟุตบอลไทยมานานแล้ว หรือฟุตบอล family ตามแนวทางของ Japan Way เนี่ย มันส่งผลถึงจิตใจนักเตะส่งผลถึงการบริหารจัดการ ก็คือถ้า passion ความคิดของแฟนบอลของเราเนี่ยสนับสนุนฟุตบอลไทยอย่างเต็มร้อยอย่างใจ100%อย่างรักกันจริง อย่างรักพี่รักน้องรักครอบครัวเนี่ย นะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นมงคลครับ มันจะเกื้อหนุนกันไปเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงครับไม่ผมพูดมาเนี่ย ผมไม่ได้พูดเรื่องที่เลวไหล ถ้าท่านอยากให้ฟุตบอลไทยเนี่ยก้าว ไปในระดับเอเชียหรือระดับโลกเนี่ย เราเป็นชาวเอเชียครับ นะครับพรต่างๆ มงคลต่างๆเนี่ยมันอยู่กับเราแล้ว มันอยู่ที่ว่าท่านจะใช้หรือเปล่าหรือท่านจะทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลหรืออัปมงคลนะ มันเลือกได้เท่านั้นครับ ดังนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาไปได้ เมื่อก่อนทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ แต่เขาสามารถผ่านจุดนั้นไปได้ด้วยราก นะฮะด้วยรากวัฒนธรรมของเขา วิธีคิดของคนญี่ปุ่น ด้วยรากความแข็งแกร่งความอดทนของคนเกาหลี เขาเลยผ่านพ้นช่วงที่มันแย่ๆช่วงน้ำท่วมโลกไปได้เรือโนอาห์ก็สามารถเทียบฝั่งได้เนี่ย บรรดาสิงสาราสัตว์บนเรือโนอาห์มันก็ได้เจริญพันธุ์มาถึงทุกวันนี้ฮะ มันเช่นเดียวกันครับ ช่วงที่เรากำลังฝ่ากระแสคลื่นลมมาเนี่ย ญี่ปุ่น Japan Way เนี่ยเขาถือว่า วงการฟุตบอลเขาเป็นนาวานะครับ เป็นเรือลำใหญ่เลยที่ฝ่ากระแสคลื่นลมไปถึงจุดหมายเนี่ยเขาเปรียบเหมือนเสมือนเรือใบนะฮะลำใหญ่ๆเลย นะครับ ที่ขนครอบครัวฟุตบอลเขาไปสู่ฝั่งฝันของเขาคือถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ย เขาเปรียบอย่างนั้นเลยนะครับ เหมือนกันครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำกำลังท่วมโลก นะครับ เราเองวงการฟุตบอลไทยกำลังลอยคอกันอยู่เนี่ย มีเรือลำหนึ่งซึ่งเรือลำไม่ใหญ่มากครับ กัปตันก็คือมาดามแป้ง นะครับ กัปตันคือมาดามแป้ง ผู้นำร่องนะครับ ผู้ที่เป็นส่วนปฏิบัติการก็คือมาซาดะอิชิ รวมทั้งลูกเรือนะครับ ที่จะขับเคลื่อนเรือลำนี้ไป อุปนายกทุกคนนะครับ รวมทั้งนักเตะ นะครับ เราเป็น แฟนบอลเนี่ย นะครับ ก็ช่วยกันล้างเรือครับ ช่วยกันทำอาหารนะครับ มันอยู่เรือลำเดียวกันจะกระโดดไปไหนครับ มันจะมีคนบางคนไปอยู่บนยอดเสากระโดงเรือหรือว่าตรงไหนสักที่หนึ่งนะฮะ รังเกียจเรือลำนี้มันไม่ได้หรอกครับ เรามีเรืออยู่ลำเดียวจริงๆ เนี่ยมันเป็นความหมายของครอบครัวฟุตบอลครับ โดดลงก็ลงทะเลสิครับ มันจะไปไหนได้ครับ เกิดในประเทศไทยเป็นคนไทยแท้ๆเนี่ย มันจะไปเชียร์ทีมไหนได้ครับ มันเชียร์ได้ทีมเดียวจริงๆนะ ท่านออกไปท่านก็จบเลยนะท่านไม่มีประเทศให้เชียร์นะ ไม่มีใครเขายอมรับนะครับ เชียร์บอลโลกเนี่ยจะไปเชียร์อาร์เจนตินาเชียร์บราซิล ยังไงท่านก็เป็นคนไทย เขาจะบอกว่าในเรือท่านอยู่ไหนแล้วท่านกระโดดลงทะเลมาทำไมอ่ะ ถูกไหมครับ ดังนั้นครับในช่วงเวลาที่เรากำลังแก้ปัญหาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมการเด่นชัดเลยนะสปิริตของนักเตะนะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหายิบย่อยซึ่งมันส่งผลกระทบเป็นลักษณะซึมฐานรากของวงการฟุตบอลไทยที่มันเกิดขึ้นกับ รากฐานของฟุตบอลคืออยู่ในไทยลีกเนี่ย รวมทั้งผลกระทบต่อการแข่งขันในระดับเยาวชนเช่นU23 ที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยในวันที่ 15 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับที่กาตาร์เนี่ยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ตัวนี้เนี่ย นะครับการประกาศรายชื่อ นะครับนักเตะU23 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็รอติดตามเพราะว่าตอนนี้ต้องเห็นใจทาง ทีมฟุตบอลนะครับในไทยลีกของเราเช่นกันครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็หนักหนาสาหัสครับเคยมีรายได้สปอนเซอร์ทั้ง 4,000 ล้านนะครับณวันนี้ตัวเลขเป็นศูนย์นะฮะ แล้วหนี้สินในสมาคมอีกรวมทั้งคดีความอีก มาดามแป้งและคณะกรรมการชุดนี้เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเข้ามาเสียสละจริงนะครับ และในขณะที่เสียสละต้องสร้างผลงานระดับโลกระดับเอเชียด้วยท่านลองคิดดูสิครับ นะครับ เราจะเป็นบุคคลเช่นไรบนเรือลำนี้เรือลำนี้เนี่ยนาวาลำนี้เนี่ย นะครับมันเป็นเรือลำเดียวที่เรามี ในฐานะที่เราเป็นคนไทย นะครับถ้าจะพูดถึงวงการฟุตบอลนะ ประกอบไปด้วย3ส่วนคือภาครัฐนะครับองค์กรอิสระแล้วก็ภาคเอกชน รวมทั้งองค์คาพยพทั้งหมดรวมทั้งครอบครัวฟุตบอลทุกคนที่อยู่ร่วมกันเชียร์ฟุตบอลไทยกันมาเนี่ย นะครับ มันมีปริมาณอยู่แค่นี้ครับไม่มีมากกว่าอย่างอื่นเลยนัดที่เราจะเจอกับจีนเนี่ย ผมบอกไปเลยครับบรรยากาศฟุตบอลไทยตอนนี้ผมบอกว่ามันมีความหวัง แค่การประชุมเมื่อวานเนี่ย ที่มาดามแป้งนั่ง2ตำแหน่งเนี่ยผมก็คิดว่ามันมีความหวังแล้วเพราะมันตรงจุดไง มันเข้าเป้าไงว่ามันต้องแก้แบบนี้แหละ มันต้องให้บุคคลเดียวเนี่ยมันจะได้รู้ครับ ว่าแก้ตรงนี้ของสมาคมฟุตบอลมันต้องผนวกประสานนะครับบูรณาการกับการแก้ปัญหาของ ฟุตบอลไทยลีกด้วยเพราะมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันด้านตัวผู้เล่นนะครับสปีดบอลการฝึกซ้อม งบประมาณต่างๆ นะครับ ถ้าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยดีขึ้น แฟนบอลก็เพิ่มมากขึ้นถ้าฟุตบอลไทยเนี่ยสามารถเข้าไปรอบลึกๆของฟุตบอลโลกได้หรือทำผลงานได้ดีในระดับเอเชียเนี่ย นะครับผู้หลักผู้ใหญ่รัฐบาลลงมาช่วยเหลือสปอนเซอร์บริษัทใหญ่ๆโตโยต้าเข้ามาหมดเลยครับไม่เหลือหรอกครับเขาจะแย่งกันด้วยซ้ำไปเพราะเรตติ้งมันดีครับ เรตติ้งทางการถ่ายทอดสดก็ดีแฟนบอลก็สนใจ ปริมาณลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเขาก็ต้องการส่วนต่างตรงนี้นะครับในการสนับสนุน นะครับไม่มีบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่ที่ไหนจะมาควักพันล้านหลายร้อยล้านเพื่อจะจ่ายให้สมาคม ในการบริหารจัดการเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ตอบแทนกลับมาไม่คุ้มค่าหรอกครับ ถ้าเขามีงบประมาณอยู่สัก 1,000 ล้านนะครับ ที่จะทำการประชาสัมพันธ์แบรนด์ของเขาเนี่ยขอให้โลโก้แบรนด์ของเขาเนี่ย ได้มีโอกาสติดใน สปอร์ตหรือกีฬาประเภทต่างๆของชาติเราเนี่ยซึ่งเขามีฐานลูกค้าอยู่บ้านเราเนี่ย ถ้าเกิดความนิยมในฟุตบอลมันเพิ่มขึ้นคือเราไปฟุตบอลโลกเนี่ย คนทั้ง10 ล้านคนเนี่ย นะครับรักทีมชาติไทยมากเลยภูมิใจในทีมชาติไทยคือฮาดังไปทั่วเอเชียดึงดังไปทั่วโลก นะครับแน่นอนครับพันล้านตรงนี้ก็ต้องลงมาเพราะว่าเขามองดูแล้วว่า ให้การสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์การถ่ายทอดสดลงไปเลยพันล้านเนี่ยของไทยลีกเนี่ย แน่นอนว่าวงการฟุตบอลไทยซึ่งมีตัวสตาร์ที่ไปฟุตบอลโลกหรือ นะครับนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยดังมาชั่วข้ามคืนเนี่ย นะครับ สุประชัยใจเด็ดเนี่ยยิงเข้า2ประตูคีร์กิสถานเนี่ยก็ดังไปทั่วโลกเนี่ย ถ้าเราไปได้มีโอกาสได้ไปฟุตบอลโลกหรือทำผลงานได้ดีในเอเชียเนี่ย นักเตะต่างๆก็มูลค่าเพิ่มขึ้น โอ้โหมันมีแต่เรื่องบวกๆดีๆครับสปอนเซอร์ก็เข้า ท่านเห็นความเกี่ยวเนื่องหรือยังครับว่า ทำไมเราจะต้องเชียร์ทีมชาติไทย นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ประสบความสำเร็จก็ให้มันรู้ไปสิครับว่าทำไปเรื่อยๆมันจะไม่สำเร็จ ตรงนี้แหละครับเราต้องการกำลังใจอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ครอบครัวผู้บอลไทยที่รักทุกท่านนะครับ ตรงนี้เราต้องการกำลังใจอย่างยิ่ง จะแพ้จะชนะนะครับอย่างไรก็ทีมชาติไทยเรา นะครับใครไม่พอใจก็กระโดดลงเรือครับลงทะเลไปเลยไม่ว่ากันครับ เราจะได้รู้นะครับว่าใครที่อยู่บนเรือก็ช่วยกันถูเรือครับขี้เกลือเต็มดาดฟ้าเรือแล้ว นะครับช่วยกันหั่นผักครับต้องกินเข้าไปเดี๋ยว กินผักกิน คนครัวก็ต้องช่วยกันทำนะครับใครเป็นในหน้าที่อะไรก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับอยู่บนเรือลำเดียวกัน ตอนนี้ประมุขของสมาคม ผู้นำของเราคือมาดามแป้งเนี่ยควบตำแหน่งแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่จะต้องขึ้นไปควบเพื่อแก้ไขนะฮะปัญหากรรมการปัญหารายได้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของไทยลีกเนี่ยจะต้องได้คนที่มีศักยภาพสูงสุด คือพูดคำเดียวคำเดียวมันต้องจบทุกเรื่องอะฮะ ไม่ใช่พูดคำนี้ที่สมาคมแล้ววันพรุ่งนี้ ที่ไทยลีกก็พูดอีกแบบนึงอะไม่ได้ครับ นี่เขาเรียกว่าเอกภาพครับ เอกภาพบวกกับพาราดอนภาพเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกครับความสำเร็จนะครับ ก็ขอ แสดงความยินดีนะครับกับตำแหน่งใหม่ของมาดามแป้งเพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องฟุตบอลU23 แล้วก็การเจอกับ จีนในแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ